อ่ะเด็กๆคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
เห็นว่าซื้ออุปกรณ์รู้ไหมคะวันนี้เราจะทำอะไรกัน
ไม่ครับ สมุนไพร
ใช่สมุนไพรแล้วอันนี้คืออะไรอ่าสมุนไพรนี้เรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ หา
อ่าเรียกว่าไพรแล้วก็ขมิ้นซึ่งในหมู่บ้านถ้ำเสือมีเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะแล้วก็สร้างอาชีพให้เราด้วยนะคะวันนี้ครูก็จะมาทำยาหม่องไพร อ่าแก้เคล็ดขัดยอกเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะส่วนผสมวันนี้นะคะก็จะมี พิมเสนการบูนแล้วก็เมนทอนสามอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเทรวมกันแล้วก็คนนะคะอ่า เอากันไกรทางโน้นให้ลูกอ่า อ่าเทใส่เลย อ่าเทเทเทใส่เลย คนพอคนอ่ะคนค่ะลูกคนคนแบบนี้นะคะอ่ะค่ะ คนนะคะเราจะต้องใช้ภาชนะที่ มีความแข็งแบบนี้แล้วก็ทนความร้อนความเย็นได้ดีนะคะเราจะไม่ใช้พลาสติกในการทำนะคะอ่ะคนไปเรื่อยๆค่ะคนจนเกิดน้ำนะคะก็จะมีน้ำออกมาค่ะ โอเค ไม่พอ นะคะ อันนี้เพื่อนก็จะคนคนไปเรื่อยๆพอมันละลายเข้ากันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเกิดกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ อ่าคนไปเรื่อยๆนะคะอยากลองคนไหมคะ
ยา
อ่าน้องมิวคะลองให้น้องมูเซอร์ลองลองค่ะน้องมูเซอร์ลองค่ะอ่า คนค่ะนะคะ มันก็จะมีความเย็นใช่ไหมคะหอมไหมคะกลิ่นหอมไหมคะ
ครับ
ค่ะ อ่าต่อไปขั้นตอนนะคะเมื่อกี้เราทำส่วนผสมเย็นไปแล้วตอนนี้เราจะมาทำส่วนผสมร้อนนะคะส่วนผสมร้อนของเราก็คือ พาราฟีน นี่นะคะนี่คือพาราฟีนเราจะมาตุ๋น ในกระทะที่ความร้อน หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะคะค่ะ อะไรค่ะลูกตัดอ่ะน้องมิวมาตัดนะคะ ตัดตัดนะคะเสร็จแล้วก็ลูกก็ใส่นี่พาราฟีนของเรานะคะเราจะใช้สองก้อนนะคะในวันนี้ อันนี้พาราฟีนนะคะก้อนละหนึ่งร้อยกรัมนะคะอ่า เอาใส่นี่ลูกค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อ่าปฏิคะปฏิทีเป็นคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันวันนี้เราจะได้ ยาหม่องไพลหอมๆมาไปให้คุณพ่อคุณแม่กันนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะพาราฟินของเราก็ค่อยๆละลายแล้วเดี๋ยวเราจะ เติมส่วนผสมต่อไปนะคะก็คือวาสลีน นะคะนี่คือวาสลีนนะคะเดี๋ยวเราจะเอาวาสลีนลงไปคนให้ละลายเหมือนกันนะคะ ให้ละลาย ค่อยๆ ให้ละลาย นะคะขั้นตอนต่อไปเราจะเอาอะไรใส่นะที่ครูเบิร์ตบอกเมื่อกี้
วัสลีน
ใช่ค่ะเก่งมากค่ะน้องมาดาเก่งมากเลยนะคะเราก็จะเอาวัสลีนใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะลูก ค่อยๆบีบ เห็นไหมคะ
คนเลย
ไม่เทไปแล้วใส่ ไปนะคะเราก็จะเอาส่วนผสมร้อนกับเย็นผสมกันหลักๆนะคะเราจะต้องนำ ร้อนความร้อนเนี่ยมาใส่ความเย็นนะคะ มันถึงจะละลายแล้วก็เข้ากันได้ดีค่ะอ่ะลูกจัดการค่ะ ถือนี่ให้ปาร์ตี้ อ่ะ ค่ะ
คริสสีดำอ่ะ
ค่ะเห็นไหมคะ กล้องมาค่ะกล้องมาค่ะมาดูค่ะมาดูค่ะ นะคะเห็นไหมคะพอเราใส่ไปก็จะเริ่ม เปลี่ยนแปลงเป็นไขแล้วนะคะค่ะ เมื่อคนละลายแล้วนะคะเราก็จะเอาน้ำมันละกำกับน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะผสมลงไปค่ะนี่ค่ะลูกอ่ะ น้ำมันละกำสองขวดน้ำมันยูคาลิปตัสสองขวดนะคะ ผสม ช่วยกันเปิด
สาม
แล้วก็เทผสมลงไปเลยนะคะ
เย้เลย
น้ำมันละกำนะคะก็จะมีฤทธิ์ทำให้เกิดความร้อนส่วนน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะเราก็จะให้กลิ่นหอมค่ะ
เฮ้ยพี่จักมัน
ตอนนี้เราจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเราจะนำน้ำมันไพลที่เราสกัดไว้ นำมาใส่เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมแล้วก็มีฤทธิ์ในการรักษาค่ะ
หล่อมาก
ใส่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ
หลงมาก
ให้ได้หนึ่งร้อยนะคะ
หล่อมากไม่ได้บอกไปนะหล่อมาก
เอามาอีกเอาพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะค่ะแล้วก็เทลงไปเลยค่ะลูก เทค่ะ สีก็ สีก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ของไฟเข้ามาค่ะ เชิญดูได้เลยค่ะ ค่ะสีสันสวย พอเราได้แล้วนะคะ เราก็นำมาเทใส่ ภาชนะของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้ นี่นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ค่ะ พอค่ะไม่โทษ นี่นะคะ พอเราเทลงไปในขวดแล้ว ก็จะ เกิดเป็น ไข่แล้วก็เกิดความแข็งตัวขึ้นมาค่ะ สีสวยงามมากนะคะ สีธรรมชาติของเราค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เรียนทำยาหม่องสมุนไพร ก็ได้เสร็จสิ้นลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปแล้ว